อะไรอะลูก ป๊าป๊าน้องไอ ฮัลโหล
Maar daar staat geen alcohol. Voor zestienjarigen.
Wat gek.
Geen alcohol. Dat is bier.
Dat lekker uit hoor. Salam. สวัสดีค่ะพี่น้องขาวันนี้ <laughs> มาอยู่ตรงนี้ดูสองตาใหญ่ อ่าสองตาหลาน หิวมากเลยยาดาหิวเหรอลูก ไหนเมนูของยาดาอันไหนอะ
Maar ik heb zo honger dat ik buikpijn had.
อ่าอ่า dat voor Maxime
Hier voor Maxime. Voor
Papa, waarom heb ik ranch sauce?
อันนี้
Ranch.
die twee voor Visa
Nee, dat is voor mij.
อ๋อ
Allee.
เอานะแย่งกันแล้วนะคะพี่น้องขา มาใกล้บ้านนะคะอิเคียเนาะ so yeah and so bocce
Eet jij dat niet?
โอ้โอ้
Ja, dat niks.
โอ้ what is for Yada <laughs> โอ้
Ik kan niet zeggen, eet jij dat niet vis?
ยาดาจะกินหมดเหรอเนี่ยฮะ
Mama, eet jij dat niet vis?
ยาดาจะกินหมดเหรอลูก ไม่รู้ โอ้ป้ากินด้วย
Mama, ik heb een vraag. Eet jij dat niet vis?
อย่าอันนี้อ่าไซมอนนะคะราดซอสเลยอันนี้ของยายจ๋ากินกับป๊าป๊าเนาะแต่เช้าจริงๆยังไม่ทันหิวแต่เด็กหิวอ่ายายจ๋ากินกาแฟขนมปังยามาตั้งแต่เช้าปุ๊บมาเนี่ยอ่าอาหารมีประโยชน์ว่างั้น En smaakt มังนี่คุดโอ้ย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 ทางนี้นะคะลูกชายนั่งด้านนี้โอ้โหน้องไอ้กินอะไรบ้างอะลูกอืมอะไรบ้างเนี่ยหิวหิวหิวไม่ยอมกินอาหารเช้าที่บ้านเมื่อเช้าได้นมแล้วเนาะยาดามาม่ามาส่งแต่เช้าพอเข้าบ้านปั๊บหิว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 ยายบอกว่ากินนมอย่างเดียวก่อนแล้วเดี๋ยวจะพามานั่งตรงนี้นะคะเนาะก็เลยพาเด็กกินอาหารก่อนเออ Wat is dat die is
Kaaskroket.
Kaaskroket อ่ายาดาไม่กิน kaaskroket นะวันนี้โชคดีนะพี่น้องขาเออถูกหวยทั้งล่างทั้งบนพอได้ค่า
Max eten?
Nee.
ขนมให้ยาย
Hier voor Maxime.
เมืองไทยอยู่นะเอออยู่บ้าน เวลาว่างมีการนั่งเล่นหวยยายจ๋าไม่เคยเล่นหวยนะ
Ja, de knife. Ik heb twee in één.
อื มหิวหิวหิว
Ja, dat maakt het knife.
อื มยายดากับป๊าป๊าอยู่ด้านนู้นยายดานั่งด้านนี้นะคะอร่อยไหมลูกอร่อยไหมคะหิวสิยายดาชอบกินถั่วเหรอยายดาชอบกินถั่วเหรออืมมาดูจานนี้จัมโบ้มากนางจะกินหมดไหมนางกินไม่หมดใครจะช่วย
เอายายก็เหมือนกัน
อ่าฮะถ้ายาดากินไม่หมดใครจะช่วยยาดา โอป้า โอป้าเก็บเศษอาหารตลอด โอป้าบอกว่า เด็กกินผักไม่กินซอส เดี๋ยวโอป้ากินว่างั้นนี่แย่งเมียแล้วนะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วยายจ๋าก็ไม่ได้หิวเนาะ <laughs> เอาจริง ยังแต่เช้าอยู่ แต่ว่าเด็กๆเขาอยากกิน อ่าแย่งกัน เก็บ
Ze dat toch niet.
<laughs> เด็กๆไม่กินซอส อืม กินช้อนไม่ให้มือเปื้อนนะคะ คุณลูกคุณหลานค่ะ ยาดากินนี้ชอบงม <laughs> อร่อย ไหม
Jera, jouw, jouw lepel.
เมื่อคืนยาดาหนีไปเที่ยวไหนมา
Jera, jouw lepel.
อะแม่ไม่ให้บอก บอกเลยเนี่ยหนีไปเที่ยวไหนมา ต่อ ไม่บอก ไม่บอกไม่ให้กินนะเนี่ย นะ <laughs> มากินอาหารกับเด็กๆนะคะ พี่น้องขา อ่า แล้วลองมาชิมกันอันนี้ว่ามันจะเป็นรสชาติยังไงเนาะ เอาจริง ไซลัมปลาแซลมอน นี่ อืม อันนี้มันเหมือน ข้าวสาลีเนาะ ใส่ผัก แข็งๆ อืมเหมือนเม็ดเดือยเลยนะ อร่อยอยู่ อร่อยแบบธรรมชาตินะคะ อืม อันนั้น happy ใหญ่เลยหิว หิว น้องไอซ์มือชนซอส อืมหือวันนี้ลูกชายหล่อเลย นะคะ
Jullie mouwen omhoog, van slecht.
โอป้าบอกว่า
Jullie mouw.
สามีบอกว่า สอง คนนั่งแยกกันคนละฟากเลย
Jullie mouwen omhoog.
ชอบแย่กัน
Oh, maar niet zien.
อืม คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะพี่น้องคะ ความสุขเล็กๆ เดี๋ยวไปเดินเล่นดูผ้าม่าน สักหน่อยเนาะ อยู่ใกล้ๆบ้านนะคะ อีเกีย อีเกียเนาะ บ้านเราเรียกอีเกียใช่ไหม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้โชคดี ขอให้รวยกันทั่วหน้านะคะ คุยกับยายกับก่อนมาแล้ว กับน้องสาว <laughs> ถูกบน หก เก้าอายุพ่อ
Die is ook niet eten.
ถูกล่างห้าศูนย์ เลขรถน้องสาว แต่น้องสาวไม่ซื้อนะคะ ห้าสิบบาท <laughs> พอได้ตังค่าขนมให้กับยายเนาะ
Van straks eten als ik de kaaskroket op, hè. Leg de kaaskroket op diepel.
<laughs> เข้าไปเข้าไป ยายดีใจใหญ่ลงทุนทางนี้กำไรลงไปอยู่ที่โน่นนะคะ
Leg de kaaskroket op diepel.
เนาะ <laughs> ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะยาดา
Ik bij jou ook.
มากันเล็กลูก โอ้โห อร่อยตุ้ยหิวมาก มากันเล็กป้าป้า อ่าเลเดดาน้องอาย สวัสดีครับ